สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่อาจารย์หลายท่านนะครับคุณครูหลายท่านเนี่ยนะฮะชอบนะฮะก็คือเทคนิคในการทำแอนิเมชันนะครับแต่เวลาที่เราทำแอนิเมชันนะฮะตัวการ์ตูนของเราเนี่ยนะครับมักจะเอามาจาก Canva ที่มันเป็นลักษณะกราฟิกภาพนิ่งนะครับทีนี้เวลาที่เราทำแอนิเมชันใส่เสียงนะครับใส่เสียงพากย์อะไรบางอย่างลงไปเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราอยากให้ตัวการ์ตูนของเราเนี่ยกระพริบตาแล้วก็ขยับปากได้นะครับเพื่อจะทำให้แอนิเมชันของเราหรือการ์ตูนของเรานั้นสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็จะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะลองดูตามตัวอย่างนี้นะครับนะครับตอนนี้ผมจะมีตัวนะครับฉากนะเป็นโรงเรียนนะครับมีน้องๆนะครับตัวการ์ตูนนะครับแล้วก็ผมใส่เสียงพากย์จากบอทน้อยไปเรียบร้อยนะฮะแล้วลองดูการ์ตูนของเรานะครับว่าจะขยับปากกระพริบตาได้ไหมนะฮะลองดูครับ
สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน หนูชื่อมารีนะคะ ตอนนี้มารีสามารถกระพริบตาและขยับปากพูดได้แล้วนะคะ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลย แต่ต้องใช้ทริคและเทคนิคบน Canva นิดหน่อย แล้วเอาไว้วันหลังมารีจะมาแนะนำวิธีการสร้างการกระพริบตาและขยับปาก เพื่อให้การทำสื่อการ์ตูนใน Canva สมจริงมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
อ่านะครับเพราะนั้นตอนนี้จะเห็นว่าตอนนี้การ์ตูนของเรานะฮะกระพริบตาขยับปากได้ด้วยนะครับซึ่งเทคนิคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ในเรื่องของการทำการกระพริบตาเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะยกไว้ก่อนนะครับเราจะมาทำเรื่องของการขยับปากนะครับต้องบอกไว้นิดนึงนะฮะปากตัวนี้นะครับมันเป็นวิดีโอนะครับที่เราไม่ได้ไม่ได้สร้างขึ้นมาจาก Canva เราต้องไปเอามาจากที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้นให้อาจารย์ทุกท่านนะครับมาที่ตัว YouTube นะฮะมาที่ YouTube แล้วอาจารย์ก็ search นะฮะคำนี้ครับ Top นะฮะห้าสิบ Talking Mouth Lips นะฮะ Animated Green Screen Talk Vector Pack เนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับเขาจะแจกฟรีนะฮะเขาจะแจกฟรีเราสามารถเอามาใช้งานได้นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเราจะต้องดาวน์โหลดตัวนี้ลงมานะครับก็ใช้วิธีการ นะฮะ Copy นะครับแล้วก็ไปที่ ตัวเบราว์เซอร์นะครับอาจจะ search คำว่า YouTube นะฮะ YouTube Download นะฮะ YouTube Download นะครับอ่าเราก็มาที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการ Copy นะฮะ ยู อาร์ แอล เอาไว้นะฮะวางลงไปแล้วก็กดดาวน์โหลด นะครับรอสักพักหนึ่งครับ นะฮะอ่าตัวนี้นะฮะเขาจะมีความละเอียดต่ำนะครับแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ใช้ความเราใช้ภาพเล็กนะฮะความละเอียดต่ำก็ไม่น่าจะมีปัญหาเราก็กดดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะครับเขาก็จะดาวน์โหลดเอามาไว้นะครับที่เครื่องเราเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคหลังจากนั้นนะฮะเรากลับมาที่ Canva นะครับนำตัวคลิปวิดีโอของเรานั้น นะครับก็เป็นแบบนี้นะฮะก็ทำการอัปโหลดนะครับขึ้นไปที่ตัว Canva ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้ทำการนะฮะไฟล์นะครับแล้วก็ create new design นะขึ้นมาใหม่แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอนะเลือกเป็นวิดีโอนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็มาที่ตัวอัปโหลดนะครับที่เราอัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาที่วิดีโอนะฮะนะแล้วก็มาที่ตัวนี้ครับนะที่เราอัปโหลดไว้เรียบร้อยนะครับก็ลากลงไปได้เลยนะฮะลากลงไปได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะฮะเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับเราจะใช้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะใช้เป็นเพียงบางส่วนนะครับทีนี้ วิดีโอตัวนี้เขาจะมีเสียงด้วยนะครับเราก็สามารถกำจัดเสียงเขาทิ้งไปก่อนได้นะครับคลิกเมาส์ขวานะฮะคลิกเมาส์ขวาเราก็เลือกเป็น extract audio นะครับเขาจะมีเสียงมาด้วยนะครับเราก็คลิกตัว audio นะครับเราก็กดปุ่ม delete ทิ้งไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรามาเลื่อนไทม์ไลน์นะครับเพื่อทำการเลือกปากที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นผมต้องการปากเขาจะมีปากหลายแบบนะครับผมเริ่มจากตัวแรกตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้นะครับเราก็หดเข้ามานะครับ ซึ่งเราจะใช้เท่าที่เราจะใช้นะฮะย่อนะครับตัวไทม์ไลน์ลงมานิดนึงนะฮะนี่เราก็หดนะครับมันมีปากหลายแบบนะครับเราก็ต้องลองเลือกดูนะครับขยายนิดนึงเพราะว่าจริงๆมันจะใช้อยู่แค่ไม่เกินสองวินาทีเท่านั้นนะครับนี่ฮะเขาจะขยับอยู่แค่นี้ฮะสองวินะฮะประมาณเนี้ยนะครับตอนหนึ่งแบบนะฮะนี่นี่ฮะเนี่ยนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ขยายเต็มหน้าจอนะฮะขยายเต็มหน้าจอหรือทำให้เป็น set video background ก็ได้นะครับเนี่ยประมาณสองวินาทีเนี่ยฮะเขาก็จะขยับอยู่ตรงนี้อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปตัวแชร์นะฮะแชร์แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาเป็นวิดีโอนะดาวน์โหลดลงมาเป็นวิดีโอนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาวิดีโอตัวนี้นะครับอัปโหลดกลับเข้าไปใน Canva อีกทีหนึ่งนะอัปโหลดกลับขึ้นไปใน Canva อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็กลับเข้ามาที่ตัวหน้างานของเรานะครับเราก็อาจจะทำการ File New นะฮะวิดีโอขึ้นมาใหม่นะฮะ Create New Design นะครับเราก็ไปที่ตัววิดีโอหลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะลองนะครับถ้าเราจะดีไซน์ตัวฉากด้วยนะครับเราก็สามารถไปที่ตัว Element นะครับ search คำว่า School ก็ได้ครับ School นะครับเนี่ยเราก็ลองดูตัวกราฟิกนะฮะลองไล่ดูนะฮะนะนะผมเลือกฉากนี้นะฮะมาไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นสีฟ้านะฮะเพื่อเป็นท้องฟ้าแล้วก็ขยายนะครับให้เต็มจออ่านี้เราก็จะได้ฉากมาละนะฉากโรงเรียนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไป search นะฮะคำว่า girl ก็ได้ครับนะครับอ่าเราก็ลองเลือกดูครับผมก็จะเลือกหนูน้อยคนนี้ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็ขยายสักครึ่งตัว นะฮะมาพูดอยู่ข้างๆนะครับแบบนี้ซึ่งจะเห็นว่าตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะครับเราเล่นไปยังไงปากกับตาก็ไม่ขยับนะครับทีนี้เทคนิคการกระพริบตานะฮะเราจะใช้ element เหมือนเดิมครับมาที่ตัววงกลม นะฮะมาที่ตัววงกลม นะครับนี่เป็นสีอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ย่อทำให้เป็นวงรี นะฮะ มาแปะทีนี้ผมจะขยายตัวหน้างานให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่เราก็มาขยายก็ทำให้ให้พอดีกันนะครับนะฮะเราอาจจะลองมาที่ภาพนี้นะครับ แล้วก็โทษทีฮะ ที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ transparent นิดนึงเพื่อจะให้เห็น นะฮะอ่านี่ประมาณนี้ให้ครอบคลุม นะครับตัวตาออกมาด้วยอ่าโอเคนะฮะกลับให้เป็นตัวสีเข้มเหมือนเดิมนะฮะ transparent ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับเราก็ให้มาที่ element เหมือนเดิมนะครับเราก็ search คำว่าเส้นโค้งนะฮะค้นหาคำว่าเส้นโค้งภาษาไทยก็ได้ครับเส้นโค้ง นะครับเพื่อนำมาทำเป็นเปลือกตา นะมาทำเป็นเปลือกตานะครับผมจะเลือกตัวนี้ นะครับเลือกตัวนี้นะครับแล้วก็หมุน นะฮะให้ได้ประมาณลบเก้าสิบองศา นะฮะลบเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ย่อนะครับลงมาแล้วก็นำมาวางไว้นะฮะให้เป็นเปลือกตาด้านล่างนะเปลือกตาด้านล่างนะฮะประมาณนี้ นะครับก็ปรับแต่งให้ดีครับให้มันพอดีกัน นะฮะแบบนี้นะครับทีนี้ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินอยู่ถูกต้องไหมฮะเราก็จะต้องเปลี่ยนสีให้เป็นสีตานะฮะหรือสีพื้นผิวของน้องเขานะครับก็มาที่สีนะครับหลอดดูดสีแล้วก็ copy สีเข้าไป นะครับมันก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกนะฮะตัวเปลือกตาที่เราเปลี่ยนสีแล้วนะครับกดชิปค้างไว้เลือกตัวเปลือกตาด้านนี้ด้วยนะครับที่เป็นที่เป็นตัวเหมือนกับเป็นตัว เส้นโค้งตัวนี้นะครับแล้วก็กรุ๊ปนะฮะกรุ๊ปนะครับ Copy นะครับ Paste นะครับเอามาวางไว้นะครับที่อยู่ที่มาตรงกันด้วยนะฮะให้มันให้มันจะมีเส้นตรงกันก็วางเสร็จแล้วเราก็กดชิปค้างไว้ นะฮะแล้วก็กรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะมาทำตัวให้มันเป็น Animation นะครับเราก็เลือกเป็น Animation แล้วก็เลือกเป็น Fade นะเลือกเป็น Fade นะครับแล้วก็ Speed นี้อาจจะให้ เร็วหน่อยนะให้เร็วหน่อยหลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ คลิกขวานะฮะคลิกขวาที่ตัวกราฟิกนะฮะแล้วก็โชว์ Trimming นะฮะโชว์ Trimming นะครับให้เราทำการย่อนะฮะ ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการกระพริบตาให้เร็วให้มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับผมจะขยายตัวไทม์ไลน์นิดหนึ่ง นะผมจะขยายตัวไทม์ไลน์นิดหนึ่งนะฮะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง นะฮะ ปึ๊บอ่านะฮะอ่าโอเคนะครับนี่ฮะ แล้วเราก็ copy นะฮะขยายมันต้องนิดนึงนะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับมาวางไว้สักประมาณตรงนี้ก่อน เราก็ copy นะฮะแล้วก็ย่อเท่าเดิมฮะ ศูนย์จุดสอง นี่ นะฮะอ่าเอามาวางไว้ นะครับสักจุดหนึ่งนะฮะแล้วเราลองดูใหม่นะฮะเราลอง play ดู กระพริบตา นะฮะอ่าตัวนี้ อ่า ตัวนี้เร็วไป อ่านี่นะฮะ ปึ๊บนะฮะนี่อย่างนี้ เห็นไหมฮะ อ่าตัวนี้รู้สึกว่ายังเคลื่อนอยู่ นะครับยังเคลื่อนอยู่เราก็เลื่อนให้ตรง อ่าเราก็เลื่อนให้ตรง อ่าโอเคนะครับทีนี้หลังจากนี้นะครับเราจะมาทำที่ปากนะฮะที่ปากนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็จะต้องใช้ element นะครับแล้วก็มาที่วงกลม นะครับเหมือนเดิมฮะ ย่อขยายมานะฮะอ่าเราก็เอาตัวนี้ครับมา ปิดปากตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนสี นะทำการเปลี่ยนสีนะครับดูดสีมา ปึ๊บนะฮะให้เป็นสีพื้นเดียวกันก่อนนะครับแล้วเราก็ไปที่อัปโหลดนะฮะไปที่อัปโหลดแล้วก็วิดีโอนะฮะแล้วก็เอาปากเนี่ยฮะที่เราใส่เอามาไว้เนี่ย มาเตรียมเอาไว้ นะครับนี่เอามาวางแปะไว้ นะฮะนี่ นะครับ ความใหญ่ปากเดี๋ยวก็ไปวัดเอานะฮะ edit video นะครับเพื่อเอาฉากเขียวออกนะครับเลือก background remover นะฮะเลือก background remover นะฮะอ่าพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ background หายไปแล้วนะฮะเราก็ลองขยับดู นะลองขยับดู ให้ตรงนะครับ แล้วลอง play ดูฮะ นี่นะฮะก็ถือว่าพอได้อยู่นะฮะพอได้อยู่นะครับนะฮะโอเคน่าจะได้ละนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถใส่เสียงนะฮะเราจะทำเสียงพากย์จากบอทน้อยลงมานะครับอ่าเขาก็ลงมานะครับอย่างเสียงความยาวเท่าไหร่นะครับเราก็ ใช้วิธีการ เอานี้ออกก่อนนะฮะ high trimming high trimming ก่อน ปึ๊บนะครับแล้วเราก็มา copy นะฮะอ่า copy แล้วก็วางต่อกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเสียงจะจบ นะฮะนี่ นะครับ อ่า นี่ นะครับ ก็ให้พอดีพอดี อ่าเพราะฉะนั้นเราลองฟังดูครับ
สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน หนูชื่อมารีนะคะ ตอนนี้มารีสามารถกระพริบตาและขยับปากพูดได้แล้วนะคะ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลย แต่ต้องใช้ทริคและเทคนิคบน Canva นิดหน่อย แล้วเอาไว้วันหลังมารีจะมาแนะนำวิธีการสร้างการกระพริบตาและขยับปาก เพื่อให้การทำสื่อการ์ตูนใน Canva สมจริงมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
อ่าเป็นไงครับ ตอนนี้ตัวการ์ตูนของเรานะครับ ก็สามารถกระพริบตาแล้วก็ขยับปากได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คุณครูนะฮะทุกท่านก็สามารถนำวิธีการนี้ไปทดลองนะครับทำสื่อการสอนของทุกท่านได้ และได้ผลเป็นยังไงนั้นนำผลกลับมาโชว์กันบนเพจของ Canva for Thai Teacher กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทคนิคต่อไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ